สามสิบ ไอเดียทำคลิปอะไรดี อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับที่ผมแปลมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับไอเดียแรกในการทำวิดีโอนะครับก็คือ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ย่อจาก Do it yourself ก็คือการทำด้วยตัวเองนะครับเช่นการประกอบคอมพิวเตอร์งานฝีมืองานประดิษฐ์ต่างๆ paint การกัดสีเสื้อการทำเคสโทรศัพท์หรือว่าพวงกุญแจนะครับไอเดียที่สองนะครับ how to หรือ tutorial เกี่ยวกับการสอนนะครับก็ให้เรานึกถึงสิ่งที่เราทำได้ดีสิ่งที่เรามีความรู้หรือแม้แต่จะหลงใหลนะครับหรือจะเป็น expert ในด้านนั้นเช่นคุณ expert ด้านการแต่งหน้าคุณก็สอนการแต่งหน้าครับด้านเทคโนโลยีความงามสอนการเล่นกีตาร์สอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆหรือว่าจะสอนการถ่ายภาพหรือว่าการถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับไอเดียที่สามการทำอาหารครับก็ให้สอนการทำอาหารสูตรในการทำอาหารการเตรียมอาหารหรือทิปเคล็ดลับในการทำอาหารให้อร่อยขึ้นนะครับไอเดียที่สี่นะครับ workout video หรือว่าวิดีโอในการออกกำลังกายนะครับก็ให้เราสอนท่าในการออกกำลังกายแชร์สิ่งที่ทำแล้วได้ผลในการที่ทำให้เราหุ่นดีขึ้นนะครับคำแนะนำในการออกกำลังกายอุปกรณ์ออกกำลังกายทางเลือกที่สามารถใช้ทดแทนในยิมได้นะครับการควบคุมอาหารวิธีการเตรียมอาหารหรือคุณค่าทางโภชนาการของอาหารนะครับการลดน้ำหนักการเล่นกล้ามหรือโยคะยืดเหยียดร่างกายแอปที่เป็นตัวช่วยให้เราในการออกกำลังกายนะครับที่ห้าไอเดียจากงานหรือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับอธิบายอาชีพหรืองานอดิเรกที่ทำอยู่แบบ basic พื้นฐานหรือแบบเจาะลึกนะครับคอนเทนต์จากงานประจำที่ทำอยู่ทุกวันแชร์ความรู้ในงานที่ทำที่ทำให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นๆสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันจนเราสามารถอธิบายหรือถ่ายทอดให้แก่คนอื่นได้นะครับไอเดียที่หกเด็กหรือสัตว์เลี้ยงนะครับก็ถ่ายวิดีโอตอนลูกหรือเด็กๆทำอะไรน่ารักน่ารักนะครับหรือลูกสุนัขหรือลูกแมวทำอะไรน่ารักน่ารักตลกตลกนะครับหรือจะเป็นวิธีการดูแลสัตว์ก็ได้นะครับเช่นดูแลสุนัขยังไงให้ขนสวยหรือวิธีการดูแลแมวนะครับไอเดียที่เจ็ด Mash Up นะครับก็คือการรวมวิดีโอหรือรวมคลิปหลายๆรายการที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับมารวมกันใหม่เป็นวิดีโอหนึ่งรายการนะครับโดยทั่วไปจะเป็นวิดีโอตลกตลกรวมกันนะครับหรือเพลงที่แตกต่างกันสองเพลงหรือคลิปจากภาพยนตร์รวมๆกันนะครับไอเดียที่แปดการเปิดตัวสินค้าในอนาคตหรือสินค้าออกใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีโทรศัพท์เกมที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับโดยการพูดถึงว่าอุปกรณ์สินค้าที่มาใหม่นี้แตกต่างจากสินค้าก่อนหน้านี้อย่างไรนะครับมีคุณสมบัติใหม่อะไรที่จะแนะนำไอเดียที่เก้าการปลูกต้นไม้นะครับแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับพันไม้นานาชนิดการปลูกการดูแลราคาต้นไม้แนะนำต้นไม้มือใหม่สำหรับคอนโดต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงในห้องนะครับไอเดียที่สิบแนะนำธุรกิจหรือร้านค้าของคุณนะครับในกรณีที่เป็นคนขายของหรือว่าเป็นร้านค้าอยู่แล้วนะครับอธิบายรายละเอียดธุรกิจหรือร้านค้าของคุณนะครับว่าเป็นประเภทใดแล้วก็ให้ข้อมูลพื้นฐานไปนะครับแนะนำธุรกิจหรือร้านค้าเบื้องต้นของคุณให้น่าสนใจนะครับแสดงโลโก้บริษัทหรือแบรนด์เพื่อให้เป็นที่จดจำนะครับแสดงสินค้าที่สร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้คนปัญหาที่ลูกค้าได้พบเจอบ่อยและผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะไปแก้ปัญหาของลูกค้าได้อย่างไรนะครับไอเดียที่สิบเอ็ด life hack นะครับเคล็ดลับในการทำเรื่องยากช่วยทำให้มันง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างช่องต่างประเทศเช่น Five Minute Craft นะครับไอเดียที่สิบสองนะครับอัปเดตข่าวล่าสุดข่าวกระแสหรือว่าข่าวกีฬานะครับอะไรที่กำลังมาแรงพวกสวัสดิการหรืออะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับไอเดียที่สิบสามแฟชั่นเทรนด์แฟชั่นความงามนะครับการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปกิจกรรมพิเศษงานอีเวนต์นะครับโชว์ให้เขาเห็นตั้งแต่การแต่งหน้าการเลือกชุดการเลือกเครื่องประดับสำหรับการไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าการออกเดทหรือว่าเลือกชุดไปทำงานนะครับไอเดียที่สี่นะครับวิดีโอแกล้งหรือสร้างความบันเทิงนะครับเริ่มจากการแกล้งเพื่อนแกล้งแฟนหรือครอบครัวก่อนนะครับตัวอย่างช่องแกล้งที่ดังๆในต่างประเทศก็เช่นช่อง Roman Atwood นะครับ ไอเดียที่ สิบห้า ทัวร์ชมห้องหรือบ้านนะครับจัดแสดงสิ่งของต่างๆ เช่นเฟอร์นิเจอร์ เทคโนโลยีของสะสม นำเสนอสถานที่ต่างๆ ที่แปลกๆ เจ๋งๆ ที่หลายคนยังไม่เคยไป แล้วก็ยังไม่รู้มาก่อนนะครับ ไอเดียที่ สิบหก Daily Routine หรือการทำกิจวัตรประจำวันของเราให้คนอื่นรู้นะครับ แบ่งปันสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันแล้วรู้สึกว่าปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ แสดงให้ผู้ดูเห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อพวกเขานะครับ ไอเดียที่ สิบเจ็ด แสดงความสามารถทักษะหรือพรสวรรค์นะครับ เช่นมีความสามารถด้านการเต้น การร้องเพลง หรือทักษะการเล่นฟุตบอลนะครับ ก็แสดงความสามารถลงไปในบนวิดีโอนะครับไอเดียที่ สิบแปด นะครับ ขั้นตอนการดูแลผิว เคล็ดลับการดูแลผิวใสนะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้งานอยู่ สาธิตวิธีการใช้นะครับ ไอเดียที่ สิบเก้า stream เกมนะครับ มีส่วนร่วมกับคนดูให้มากที่สุด มีความตลกแล้วก็การนำเสนอให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบ ครับ ผีเรื่องความเชื่อสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ พาไปส่องผียังสถานที่ต่างๆ ตำนานเล่าเรื่องผีกฎแห่งกรรมสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ผีในแนวแอนิเมชันแบบช่องหลอนไดอารี่นะครับ หรือจะเป็นผี สาม ดี แบบช่องดินแดนสนธยาทไวไลท์นะครับ คนดูเยอะมากเลย หรือจะเป็นเรื่องตำนานที่โด่งดังนะครับ เช่นเรื่องปอบหรือกระสือนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ New Smart App แนะนำแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ แสดงโลโก้แอปสิ่งที่ทำแล้วก็ประโยชน์ต่อผู้ใช้งานนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบสอง เกษตรกรรมนะครับ สอนการเกษตรกรรมการปลูกพืชนะครับ ตัวอย่างช่องก็เช่นเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบสาม นะครับ การเงินการวางแผนการเงินและก็การลงทุนนะครับ การลงทุนที่ฮิตขนาดนี้ก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับ สอนในการหาเงินการสมัครกองทุนหรือหุ้น หรือว่าสอนหารายได้จากอาชีพเสริมนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบสี่ ร้องเพลงหรือ lip sync เพลงที่ได้รับความสนใจในขณะนี้นะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบห้า บอกนะครับ เป็นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่ตนเองได้เจอในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นเหมือนไดอารี่แบบวิดีโอนะครับ ไอเดียที่ ยี่สิบหก ประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ในหัวข้อที่คุณหลงใหลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ไทยก็ได้นะครับ ไอเดียที่เปลี่ยนแนวคำคมข้อคิดดีๆนะครับ การสร้างแรงบันดาลใจให้คนหนังสือดีน่าอ่าน หรือว่าจะเป็นผู้พูดที่สร้างแรงบันดาลใจก็ได้นะครับ ไอเดียที่ แปด online marketing นะครับ สอนการทำการตลาดผ่านออนไลน์ในช่องทางต่างๆครับ เช่นขายของผ่าน Facebook ขายของผ่าน Instagram หรือขายของผ่าน TikTok นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับวิดีโอ react ตอบสนองต่อวิดีโออื่นนะครับวิดีโอแสดงปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์หรือวิดีโอหรืออะไรก็ตามที่คุณดูอยู่นะครับไอเดียที่ สามสิบ นะครับซ่อมแซมและตกแต่งบ้านไอเดียการแต่งบ้านการทำห้องนอนด้วยงบประหยัดทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่างนะครับตัวอย่างช่องประเภทนี้ก็ได้แก่ช่องคุยกับลุงช่างนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์ฝากกดไลค์ก็ subscribe ให้ผมนะครับสวัสดีครับ